โอเคท่านผู้ชมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับแอดพีคนเดิมนะครับผมมาอยู่กับที่หน้าเกมของกิเลนนะท่านผู้ชม ทุน แปดพันสี่ร้อยท่านผู้ชมมา ขอเล่นแบบเร็วๆแบบแลนสไลด์เลยนะก็สำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้ใหม่ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้แอดพีกันด้วยนะครับผม ทุน แปดพันสี่ร้อย ขอเริ่มที่ bet แปดแล้วกันนะท่านผู้ชม ก็ถือว่า แปดพัน มันก็ต้องถูกโฉลกกับแปดมั้งนะ <laughs> ไป พอมีได้ไหลอ่ะอุ้ยวายวายอย่างสูง อืมมาอยู่ กินกินก็มาอยู่ หมุนสองรอบเอง จ่ายมาร้อยหนึ่งละ โอเค มาเพื่อน เร็วๆเค ไม่เปลี่ยนเป็นเคนะท่านผู้ชม ก็สำหรับใครที่อยากให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์มากันได้นะท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดจัดให้นะท่านผู้ชม แอดไม่เคยขัดแต่จัดให้ตลอดอยู่แล้วนะครับผม มา จ่ายมา ขอดอกสวยๆและจะไม่พูดมากเลย โอเค คิงพร้อมไหลละ โอ้โห แต่จ่ายอย่างน้อย อุ้ย อุ้ย ช่องแรก อุ้ย ช่องแรก ถุงเงิน ไม่งั้นได้มาเต็มเต็มเต็มที่เลยนะเนี่ย โอเค สามตัวนะท่านผู้ชม โอเค อุ้ย เต็มเต็ม อยากได้คิงอ่ะ โอ้โห เมื่อกี้วายเปลี่ยนเป็นสูงแล้วนะ ถ้ามันกินอ่ะนะท่านผู้ชม มา ขอเริ่มที่เบ็ด อ่ะ แปดเลยแล้วกันนะท่านผู้ชม ทุนเรามา แปดพัน เราก็ต้องค่อยๆหมุนไปที่แปดนะท่านผู้ชม แปดพันสี่ ท่านผู้ชม ดอกแรกจะได้สักเท่าไหร่มากันเลย อุ้ย สวยนะ รอบหมุนสวยอยู่นะ รอบนี้ ตัวคูณก็สวยด้วย ไปทีละสองพอท่านผู้ชม อย่าไปเยอะ เดี๋ยวมันไม่จ่าย แต่กิเลนถ้าบอกไว้เลยเท่าไหร่ แบบคูณเยอะแบบสุดอ่ะ โอเค มา สิบสามรอบหมุนกับตัวคูณอยู่ที่ห้า เหลือๆ แต่ขอให้จ่ายอะ โอเค เงียบละ อือหือ ถ้าเงียบนี่แหละตัวเจ็บอะท่านผู้ชม อุ้ยเจอะ ตัดความสุขอะท่านผู้ชม ได้รอบหมุนเพิ่มอยู่นะ อย่างเงียบเพื่อน คิงต้องลง เค โอ้โห ช่องกลางเคไม่ลงได้ยังไงเนี่ย เหมือนตัดท้อเราอะ โอเค อือหือ จ่ายยังเบา เบาจริงๆ A สองช่องเลยมา A ช่องสองกับช่องสาม อุ๊ย เป็น J แทน อือหือ อยากจะแจ้งเกิดอะท่านผู้ชม จ่ายมาลั่นๆหน่อย กับแอดพีเนี่ย อย่าขี้งกไปเลยมา อือหือ เคขาดแค่ช่องเดียวเพื่อน ไม่สุดอย่าเรียกแอดอะ โอเคขาดทุน ยับ อื้อหือ เหลือแปดพัน มา ย้ำอีกรอบเลย รู้สึกไม่ไหว โอ้ย ตัวคูณหนักไป ได้รอบหมุนน้อยด้วย เก้ารอบหมุนคูณทีละสามนะคุณผู้ชม <laughs> ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าหรือจะล่วงนะคุณผู้ชม แต่ขอหมุนไปเลยนะละกัน อุ้ย อุ้ย ขอเค ขอแจ็ค อือหือ อุ้ย เออ ช่องสอง ขอเจ โอ้โห วายอย่างสูง ไม่ได้ใช้ ได้ยังไงเนี่ย โอเค เจไม่มาอีกแล้ว แค่ช่องแรกเนี่ย ขี้งกอะไรขนาดนั้น มาอีกเพื่อน โอเค อุ้ย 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 ดอกนี้ถ้าช่องแรกมา อุ้ย ไม่เอาบวกหนึ่ง จะเอาไอ้นี้ ไผ่ทอง โอ้โห หมดหวังเลย เจ็บจี๊ด โอ้ย ตัดพ้อ โอ้โห ถ้าลงมานะ โอ้โห ไม่เอาเลยนะคุณผู้ชม ดอกนี้หนีอ่ะ จ่ายมาแบบนี้ โอ้โห ไม่ไหว หงุดหงิด